สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคนถามความคิดเห็นเข้ามาว่าแนวทางการวิเคราะห์การลงทุนแบบ Top Down กับแบบ Bottom Up เนี่ยอันไหนดีกว่ากัน หรือว่าผมอะใช้วิธีไหน ก่อนอื่นเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับเผื่อบางคนไม่คุ้นกับไอ้สองคำนี้ไอ้คำว่าการวิเคราะห์หุ้นแบบ Top Down เนี่ยก็คือหมายความว่าเราเริ่มต้นที่เราจะมองหาหุ้นที่เราจะลงทุนเนี่ยจากการที่มองภาพกว้างก่อน เช่น อาจจะมองเศรษฐกิจโดยรวม อาจจะมองเรื่องอัตราดอกเบี้ย อาจจะมองเทรนด์ของธุรกิจว่าเออเศรษฐกิจแบบนี้ธุรกิจแบบไหนน่าจะทำได้ดี เริ่มจากภาพรวมก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยย่อยลงไปว่าอ่ะสมมุติเราคิดว่าการเงินดีอ่ะแล้วการเงินเป็นพวกกลุ่มไหนล่ะ ธนาคารเหรอหรือว่าประกันหรือว่าอะไรนะครับมันก็จะเป็นประมาณนั้นโอเคไหมคือเริ่มจากภาพรวมก่อนแล้วก็ย่อยลงไปเล็กๆ ลงไปเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกว่าการดูแบบ top down ส่วนวิธีการแบบ bottom up ก็คือมันก็กลับกันแทนที่เราจะไปโฟกัสที่ภาพรวมก่อนไปดูว่าเศรษฐกิจเป็นไง industry แบบไหนน่าจะเติบโต เราก็เริ่มไปที่ดูที่ตัวบริษัทก่อน ดูว่าบริษัททำอะไรน่าสนใจไหมบริษัทขายอะไรมีจุดเด่นอะไรนะครับแล้วค่อยขยายความออกมามาดูพวกงบการเงินผลประกอบการ แล้วก็มาดู industry อีกทีนึงว่าโอเคใน industry นี้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคู่แข่งใหม่เข้ามาไหมแข่งขันเป็นยังไงนะครับแต่สาระสำคัญก็คือไอ้ bottom up approach เนี่ยส่วนใหญ่ความสนใจหรือว่าจุดโฟกัสก็จะไปอยู่ที่ตัวบริษัท ทีนี้เรื่องคำถามว่าแล้ววิเคราะห์แนวไหนดีกว่ากันเนี่ยผมว่ามันก็พูดยากนะคือดีกว่ากันเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ว่าเราต้องการที่จะลงทุนแบบไหนยังไงนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยอย่างผมลงทุนแบบหุ้นรายตัวใช่ปะผมใช้วิธีการ bottom up แน่ๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ผลด้วย ซึ่งมันก็อาจจะเป็นแค่ความถนัดส่วนตัวก็ได้นะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันดีกว่าหรือเปล่า คือมันก็ไม่รู้ว่าจะวัดผลเทียบกันยังไงเนอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ prefer ที่จะใช้ bottom up มากกว่าแหละนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เจอคนที่บางทีเขาลงทุนใช้วิธีแบบ top down เหมือนกันนะครับโดยภาพรวม top down เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะดูพวกสภาพเศรษฐกิจใช่ไหมดูว่าเอออัตราเงินเฟ้อมั่งอัตราดอกเบี้ยมั่งการจ้างงานการเติบโตของเศรษฐกิจภาคธุรกิจแบบไหนน่าจะมีการเติบโตเพราะว่านวัตกรรมเพราะว่านู่นนี่นั่นใช่ป่ะมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ซึ่งในความเห็นส่วนตัวเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือรู้สึกว่าไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี ประโยชน์เท่าไหร่ที่จะไปดู อ่ะยกตัวอย่างเช่นไอ้การเลือกกลุ่มธุรกิจที่น่าจะเติบโตในอนาคตอย่างเงี้ยเลือก sector แบบนี้นะครับคือผมก็พบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้หุ้นที่ดีบริษัทที่เติบโตแล้วทำได้ดีเนี่ยมันก็มีอยู่ในทุกธุรกิจแหละ คือสุดท้ายผมพบว่าเราไม่ต้องไปพยายามเดาก็ได้ว่าอุตสาหกรรมไหนธุรกิจไหนมันจะมาเพราะสุดท้ายโอกาสเนี่ยมันก็หาได้ในทุกๆธุรกิจอยู่ดี เราแค่ต้องมองหาบริษัทที่มันมีจุดเด่นสินค้ามันมีความโดดเด่นหรือว่าคนจำเป็นต้องใช้แล้วมันมีอำนาจในการบังคับผู้บริโภคให้มาซื้อของนะครับโดยเราอาจจะดูงบการเงินประกอบด้วยว่าโอเคมันสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะไอ้บริษัทพวกนี้เนี่ย บางทีมันอยู่ใน old economy เลยนะคือแบบอยู่ในธุรกิจที่แบบดูแบบเก่าดูธรรมดาไม่น่าจะมีอะไรแต่พวกนี้มันก็ทำได้ดีนะครับแล้วมันก็เติบโตแล้วมันก็กำไรดีมากแล้วถ้าเราถือหุ้นพวกนี้เราก็รวยมากด้วยเช่น อันนี้บริษัท ซี เอส เอ็กซ์ Corp นะครับธุรกิจของเขาก็คือทำรถไฟเนาะเขาก็เป็นเจ้าของ Rail Network นะครับมีทางรถไฟแล้วก็มีตู้รถไฟมีสถานีรถไฟธุรกิจหลักๆก็คือพวก transportation of goods ก็คือขนส่งสินค้านี่แหละนะครับ network ของเขาก็จะอยู่ฝั่งตะวันออกของประเทศ ยู เอส ทีนี้ไอ้ธุรกิจนี้เนี่ยถามว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วอ่ะเขาก็เป็น Rail Network แบบนี้แหละนึกออกไหมก็คือทำเหมือนเดิมเป็น old economy ดูไม่ได้มีความน่าตื่นเต้นอะไรถูกปะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูผลประกอบการย้อนหลังเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะมาจนถึงวันนี้เนี่ยทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆและเช่นกันนะครับราคาหุ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มต้นจากเมื่อตอนนู้นเลยอยู่ประมาณ เจ็ด กว่าเหรียญนะครับปัจจุบันอยู่ สามสิบสาม เหรียญ ก็คือเติบโตมา สี่ เท่ากว่า ในช่วงระยะเวลา สิบ ปี หรือว่าง่ายๆก็คือผลตอบแทนเนี่ยเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี และนี่เฉพาะราคานะครับไม่นับปันผลด้วยนะ พอใช้ได้ไหมครับสำหรับธุรกิจที่มันแบบ old economy สุดๆเลยป่ะ หรือมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้บริษัท AutoZone นะครับบริษัท AutoZone เนี่ยก็คือเป็น retailer เป็นค้าปลีกพวกสินค้าประเภท Auto Parts ชิ้นส่วนรถยนต์ Accessory ของรถยนต์นะครับลักษณะที่เขาขายเนี่ยก็คือมีหน้าร้านเนาะคนมาซื้อสินค้าก็จะมีพนักงานให้คำแนะนำขายสินค้านะครับแล้วก็จ่ายเงินเอาสินค้าไปก็ประมาณนั้นนะมี warehouse มีศูนย์กระจายสินค้ามีสาขามากมายทั่วประเทศ AutoZone เนี่ยในอดีตก็เป็น retailer วันนี้ก็ยังเป็น retailer อยู่นะครับโอเคเขาอาจจะมีการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนาะโอเคไหมก็อาจจะไม่ใช่เหมือนเดิมเมื่อ สิบ ปีที่แล้วซะทีเดียวอาจจะบริหารจัดการสต็อกได้ดีขึ้นนะครับมี management system มีการใช้ ไอ ที มีอะไรเข้ามาเยอะขึ้นแต่สาระสำคัญของธุรกิจเนี่ยก็ยังเป็นการ retail auto parts อยู่และที่สำคัญก็ยังเป็นการ retail แบบผ่านหน้าร้านเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะโอเคเขาอาจจะมีแบบออนไลน์สามารถเข้ามากดสั่งซื้อทางออนไลน์ได้แต่ business ส่วนใหญ่ก็ยังมาจากหน้าร้านอยู่นะครับยังลงทุนในสาขายังลงทุนในพวกอะไรอะ distribution center อยู่ Old economy ไหมครับแบบนี้ธุรกิจยุคเก่าเลยนะคือแบบยังขายของอยู่แบบ brick and mortar ยังแบบหน้าร้านอยู่เลยนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสิบปีนะบริษัท AutoZone เนี่ยเขาก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับยอดขายเติบโตกำไรเติบโตขึ้น margin ดีขึ้นนะครับมีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นมีอาการเอาสินค้าประเภทที่มันเป็นแบบอะไร private label ของตัวเองเข้ามาขาย margin ก็ยิ่งดีขึ้นไปใหญ่ นะสุดท้ายแล้วเนี่ย คือสิบปีที่ผ่านมาที่ผลประกอบการเขาก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยราคาหุ้นของ AutoZone เนี่ยสูงขึ้นแบบห้าเท่าอะครับ จากแต่ก่อนนู้นอยู่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเหรียญสิบปีผ่านมาราคาหุ้น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วจะ สองพัน เหรียญอยู่แล้วนะครับหรือตีง่ายๆว่ามันเฉลี่ยเนี่ยมันปีละ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่าเกลียดตรงไหนไหม ธุรกิจแบบ old economy เลยนะ เห็นภาพไหมครับ คือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อเนี่ยผมไม่ได้จะบอกว่าเอ้ยธุรกิจที่เป็นนวัตกรรมเป็น innovation เป็นอะไร new economy พวกนี้ไม่ดีนะไม่ได้ต้องการจะสื่อแบบนั้นนึกออกไหมแต่ผมแค่กำลังจะบอกว่าเอ้ยบางทีเนี่ย ไอ้ธุรกิจที่เรามองว่ามันเป็นธุรกิจน่าเบื่อดูแบบธรรมดาหรือว่ามันเป็นธุรกิจแบบ old economy ธุรกิจเก่าเนี่ยแล้วเราก็ตีความเหมาไปว่าเอ้ยทุกบริษัทในนั้นเนี่ยมันไม่ work มันเติบโตช้า มันเวอร์ไปนึกออกไหมครับในธุรกิจที่มันเป็นธุรกิจธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีพวกที่มันทำได้ดีธุรกิจที่มันแบบ outstanding มากๆนะครับกิน market share คนอื่นแล้วก็เติบโตแบบรวดเร็วเนี่ยมันก็ยังมีอยู่และดังนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าไอ้มุมมองแบบ bottom up เนี่ยมันก็ make sense มากกว่าเพราะว่าการมองแบบ bottom up เราก็จะไม่พลาดพวกโอกาสพวกนี้เราก็จะดูไปที่ individual company นึกออกไหมเราก็จะพิจารณารายบริษัทแล้วเราก็จะมองหาบริษัทที่มันทำได้ดีมีจุดเด่นเข้มแข็งคือเราจะไม่ไปจำกัดบอกว่าเออเฮ้ยมองจาก top down แล้วเรารู้สึกว่าธุรกิจกลุ่มนี้น่าจะโตดังนั้นเราก็โฟกัสเฉพาะกลุ่มเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรามองแคบไป หรืออย่างบางทีเวลามอง top down บางคนก็มองแบบดัชนีตลาดหุ้นโดยรวมอย่างเงี้ยเช่นตอนนี้มองว่า SET Index เนี่ยอยู่จะพันเจ็ดแล้วพันหกร้อยเก้าสิบเก้าแล้วโอ้ยตอนนี้หุ้นแบบแพงไปแล้วเนี่ยหุ้นเซ็ตแพงหุ้นประเทศไทยแพงต้องไปหุ้นต่างประเทศแล้วโอกาสในไทยหาไม่ได้นู่นนี่นั่น แล้วเขาก็มองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับเพราะว่ามุมมองมัน top down จัดไงแทนที่จะไปดูในรายละเอียดนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูรายละเอียดจริงๆนะครับถ้าเราจะหาโอกาสในหุ้นไทยจริงๆเนี่ยพวกหุ้นที่มันเป็นแบบ REIT ที่เป็นห้างที่มันเป็นโรงแรมเนี่ยจริงๆมันยังไม่ฟื้นมันยังต่ำกว่าช่วงแบบก่อนโควิดเนี่ยเยอะมาก ถ้าคุณแบบเป็นนักลงทุนที่มองแบบ long term view หน่อยนะครับมองไปว่าในอนาคตเนี่ยถ้าโควิดมันจบประเทศไทยยังเป็นประเทศที่ต่างชาติจะยังมาท่องเที่ยวอยู่ไหมถ้าเกิดบอกว่าเออน่าจะใช่นะงั้นอย่างนั้น REIT พวกที่เป็นพวกโรงแรมพวก property ที่มันเป็นโรงแรม asset ประเภทอย่างนี้เนี่ยมันก็ควรจะฟื้นกลับมาทำได้ดีไหม แต่ถ้าเราดูแบบ top view มากๆเราดูว่าโอ้ย index พันเจ็ดร้อยแล้วอ่าแพงไปแล้วจบคือเลิกดูเลยเนี่ยโอกาสพวกอย่างเงี้ยเราก็จะหามันไม่เจอ ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าวัตถุประสงค์ของเราคือเราจะหา opportunity ที่เป็นหุ้นรายตัวเนี่ยการทำการบ้านในลักษณะที่เป็น bottom up เนี่ยก็ควรจะเหมาะสมมากกว่าแต่ในทางกลับกันเนี่ยไอการวิเคราะห์แบบ top down เนี่ยมันก็จะ make sense กว่ากันเยอะมากถ้าสมมุติว่า เราต้องการที่จะลงทุนแบบ asset allocation ภาพรวม เราอาจจะลงทุนผ่านกองทุนรวม อี ที เอฟ เราอาจจะลงทุนแบบ บริหารพอร์ตแบบภาพรวมของเราไม่ต้องการจะลงทุนแบบหุ้นรายตัวเนี่ยไอการมองแบบ top down เนี่ยก็จะ make sense กว่าเยอะมากเช่นเดียวกัน เพราะในหนึ่งกองทุนเนี่ยมันก็ถือหุ้นเยอะแยะไปหมดใช่ป่ะสัดส่วนมันก็ไม่เท่ากันอีกนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องไปนั่งวิเคราะห์หุ้นแบบ bottom up รายตัวเลยว่าเออกองทุนนี้ถือหุ้นอะไรบ้างหุ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดีไหมเนี่ยมันก็ไม่ค่อย practical เท่าไหร่นะครับไอ แนวทางแบบ top down approach เนี่ยจริงๆพี่ที่ทำงานที่เป็นหัวหน้าผมเนี่ยเขาก็ถนัดวิธีการนี้นะแล้วเขาก็ทำได้ดีด้วย เวลาที่เขาวิเคราะห์เนี่ยเขาก็จะมองจากภาพรวมว่าโอเคเขามองเห็นธุรกิจกลุ่มไหนอุตสาหกรรมกลุ่มไหนที่ในอีกสามปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะเติบโตมันน่าจะมี product เกิดขึ้นจริงมันจะมี growth เกิดขึ้นในธุรกิจนั้นๆนะครับมันจะเป็น S curve อันใหม่พอเขามีมุมมองปุ๊บเนี่ยเช่นอ่ะสมมุติเขามองว่าอ่ะเป็นอะไรดีเป็นไอ้นี่อะไรนะ เซมิคอนดักเตอร์อ่ะสมมุติเป็นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์แล้วกันนะครับเขาก็บอกว่าโอเค ในกลุ่มกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมั่นใจแล้วว่าเดี๋ยวมันมาแน่แต่ไอ้หุ้นบริษัทไหนเฉพาะเจาะจงว่ามันจะ ได้กำไรดีเป็นพิเศษเนี่ยอันนี้อาจจะเดายากไปหน่อยนะครับเราก็อย่าไปเสียเวลาเดามันเลยเราก็ซื้อมันแบบรวมๆไปทั้งกลุ่มเลยละกันเขาก็จะไปซื้อ อี ที เอฟ ที่ลงทุนในกลุ่มหุ้นที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์เป็นต้นนะครับนึกภาพออกไหมแล้วถ้าเกิดว่าเขาเดาแม่นนะคือเขาไม่ต้องแม่นในรายบริษัทถูกไหมครับเขาเดาแม่นโดยภาพรวมว่าโอเคอีกสามปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยความต้องการในเซมิคอนดักเตอร์จะสูงขึ้นจริงถ้าเขาเดาถูกประมาณนี้เนี่ยโดยภาพรวม portfolio การลงทุนเขาก็จะออกมาดีกว่าเฉลี่ย ดังนั้นสรุปถ้าเกิดว่าถามว่าไอ้วิธีการวิเคราะห์หุ้นแบบ Top Down หรือว่า Bottom Up ดีกว่ากันเนี่ยอันนี้มันก็ตอบยากมันน่าจะแล้วแต่วัตถุประสงค์อาจจะแล้วแต่ว่าความถนัดของแต่ละบุคคลแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าผมใช้วิธีไหนเนี่ยโดยส่วนตัวผมใช้ Bottom Up Approach แน่ๆและในความเห็นส่วนตัวเลยนะที่ไม่มีงานวิจัยอะไรรองรับนะครับผมก็มองว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะเหมาะนะถ้าเกิดว่าคุณลงทุนแบบหุ้นรายตัวเนี่ย Bottom Up Approach ก็ได้ผลดีทีเดียว วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ